คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาชี้นำใดๆ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่องเจแววสตอรี่กันอีกเช่นเคยนะคะ หวยกับความรักเหมือนกันตรงที่ชอบทำให้เจ็บ แต่ก็ไม่เคยทำให้เข็ดสักทีนะคะ สวัสดีหลังหวยออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าแอดห่างหายไปไหนมา ซึ่งก็หลบไปทำใจแป๊บหนึ่งนะคะ บางคนก็บอกว่าเจ็บแล้วจำคือคน 3 ตัวบนคือสิ่งที่ต้องการนะคะแอดก็เช่นกัน เราจะเศร้านานไม่ได้นะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับงวดที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 วันนี้แอดก็มีเรื่องเด็ดๆนำมาฝากกันอีกเช่นเคย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปกันต่อเลยสำหรับข้อมูลเด็ดๆที่แอดได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่แอดหนุ่มนะคะ ก็ให้มานะคะ ซึ่งงวดที่ 1 กันยายนงวดที่แล้วก็เข้า 5775 ซึ่งก็เข้าเลขกลับนะคะ ส่วนงวดนี้แอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะก็ได้ให้มา 2 ตัว มี 51 27 37 แล้วก็ 70 นะคะ ส่วนอาจารย์เซียน 9 ธูปเลขไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ ก็ให้เน้นไปที่ 955 2 ตัวก็มี 65 29 52 56 59 26 ส่วน 3 ตัวนะคะของอาจารย์เซียน 9 นั้นก็ให้มา 529 625 296 292 565 แล้วก็ 296 นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับหนุ่มอุบลนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า 75 เหมือนกัน ซึ่งงวดนี้ก็ได้ให้มาแล้ว บอกว่าวิ่งบน 3 วิ่งล่าง 6 ซึ่ง 3 ตัวนะคะของหนุ่มอุบลก็จะมี 523 235 แล้วก็ให้เน้นไปที่ 73 นะคะ ส่วน 2 ตัวนั้นก็จะมี 67 76 63 36 62 26 65 แล้วก็ 56 ส่วนดุ้ยภรัญนะคะก็ให้มา 56 57 58 66 67 68 ให้กันไปที่ 10 30 แล้วก็ 80 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 6776 นั้นก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะของแอดหนุ่มอุบล ซึ่งก็มาลุ้นกันในงวดนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะงวดที่แล้วก็ผลงานดีทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนแอดอุ้ยอ้ายนะคะก็ให้มา 568 312 765 ส่วน 2 ตัวนั้นก็มี 65 12 58 67 แล้วก็ 13 นะคะ ให้เน้นย้ำไปที่ 68 รูด 68 นะคะ ส่วนชุดเลขเด่นนะคะก็จะเป็น 67 ของแอดอุ้ยอ้ายนั้นก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะ ของแอดดุยภรัณและก็แอดหนุ่มอุบลนั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับอาจารย์ปริศนานะคะ คนโคราชก็ให้มาบอกว่าวิ่งบนไปที่ 6 ซึ่ง 3 ตัวก็จะมี 068 806 ให้กันที่ 06 แล้วก็ 68 นะคะ ซึ่ง 68 นั้นนะคะ ก็ไปตรงกันกับชุดเลขเน้นนะคะ ของแอดอุ้ยอ้ายแล้วก็แอดภรัณนะคะ ส่วนหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ก็ให้มา 12 56 แล้วก็ 45 นั่นเอง ในส่วนของป้าป้อมนะคะ ก็ให้มาแล้วเช่นกันก็จะมี 55 06 67 18 79 49 38 แล้วก็ 02 ซึ่ง 67 นั้นก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะ ของแอดดุยภรัณแล้วก็แอดอุ้ยอ้าย ส่วนแอดพัชมนนะคะ ก็ให้เด่นไปที่ 0 1 เน้น 17 71 21 81 ส่วนเลขรองนะคะก็จะมี 02 03 แล้วก็ 94 ให้กันไปที่ 93 83 73 27 แล้วก็ 28 ในส่วนของแอดต้นไม้นะคะ งวดที่แล้ว 1 กันยายน ก็เข้า 57 แล้วก็ 79 ซึ่งงวดนี้นะคะ แอดต้นไม้ก็ได้ให้มา 56 57 59 51 52 67 69 61 62 79 71 72 91 92 12 87 แล้วก็ 83 นั่นเองนะคะ ส่วนอาจารย์นะคะ อาจารย์จอยก็ให้มา 499 577 727 487 37 77 27 แล้วก็ 87 นั่นเอง ส่วนแอดป้อมนะคะ ซึ่งก็ให้มาเป็นชุดเต็มเลยนะคะ ก็บอกว่า 048 20 40 80 70 84 87 ส่วน 3 ตัวนะคะ ก็ให้มาแล้วก็จะมี 470 270 480 280 870 240 284 แล้วก็ 287 นะคะ ค่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดน้ำค้างนะคะ บนก็ให้มา 235 258 ส่วน 2 ตัวนะคะของแอดน้ำค้างก็คือ 96 76 66 ซึ่ง 76 นะคะก็ไปตรงกันกับตัวกลับนะคะ 7667 ของแอดหนุ่มอุบลแล้วก็แอดดุยภรัณนะคะ ส่วนน้าอ้วนนะคะก็ได้ให้มาแล้วเช่นกันก็จะมี 35 34 33 32 ส่วน 3 ตัวก็จะมี 735 375 647 แล้วก็ย้ำไปที่ 46 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 47 46 45 แล้วก็ 44 นั่นเองนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับ IQ นะคะ ก็บอกว่าบนมี 17 72 36 37 ส่วน 3 ตัวก็จะมี 616 672 636 638 816 872 836 แล้วก็ 813 นะคะ ส่วนล่างให้เด่นไปที่ 83 73 รองนะคะก็คือ 50 แล้วก็ 54 ไปกันต่อเลยสำหรับแอดลือลั่นนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้า 5775 ตัวกลับ ซึ่งงวดนี้แอดลือลั่นก็ได้ให้มา ชุดบนล่างนะคะก็จะมี 12 72 73 13 92 93 10 15 40 42 43 45 70 72 73 แล้วก็ 90 นั่นเองนะคะ ในส่วนของแอดบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ก็งวดที่แล้วก็เข้า 5775 ตัวกลับเช่นกัน ซึ่งงวดนี้นะคะก็ได้ให้มา 19 10 13 14 29 20 23 แล้วก็ 24 นะคะ ซึ่ง 12 นะคะของแอดบ้านไผ่เมืองพลก็ไปตรงกันกับชุดเลขเด่นนะคะของแอดต้นไม้แล้วก็แอดลือลั่น แล้วก็แอดอุยอายนะคะ ซึ่งเราก็มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ ว่าจะมีงวดไหนบ้างว่าจะมีเจ้าไหนบ้างที่เข้านะคะ บางคนก็บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน 50คูณ50 ได้น้อย ถ้ามั่นใจหน่อยก็ 200คูณ200 ไปเลย ว่างั้นนะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับ TYC นะคะวิ่ง 78 3 ตัว 587 3 ตัวก็จะมี 986 570 976 58 57 87 70 98 97 86 แล้วก็ 76 นั่นเองนะคะ ส่วนแอดมรกตนะคะ สรุปบนบอกว่าชุดเล็กก็ให้มา 86 61 51 061 0151 ให้เน้นย้ำไปที่ 61 51 แล้วก็ 62 ส่วนแอดเหนือเมฆนะคะ ก็ให้มาล่าง 84 86 81 94 96 91 34 36 43 แล้วก็ให้เน้นย้ำไปที่ 48 47 73 78 นะคะ ซึ่งก็มี 77 83 88 แล้วก็ 87 นั่นเอง ไปกันต่อเลยสำหรับตามล็อกนะคะ ก็สถิติเข้า 23 นะคะ งวดที่ 16 สิงหาคมนะคะ แล้วก็งวดที่ 1 กันยายนก็เข้า 5775 ส่วนงวดนี้นะคะก็ให้มา 22 02 42 20 25 05 40 แล้วก็ 45 นะคะ ส่วนแอดวานนะคะก็ให้มาแล้วเช่นกันก็คือ 32 37 39 43 46 48 72 73 แล้วก็ 78 นะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะแอดก็ไปพบเจอมาแล้วก็เลยนำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะ ข้อมูลชุดนี้นะคะก็เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันเรื่อยมา สุดท้ายฝากกดกระดิ่งกิ้งกลาง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ